เดี๋ยว
เฮ้ย
บอกตรงนี้เลยว่าหนูเป็นแชมเปี้ยน
บอกแล้วไงว่าอย่าเผยโลต่อหน้าพี่
โอ้ทำไมทำนิสัยอย่างนี้เอฟไม่พูดเรา
สวัสดีครับ
เอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมที่มีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น OPHTUS Falcon เลยนะครับ ผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียมทนทานนาน 10 ปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลย OPHTUS Falcon พิเศษสำหรับช่วง 15 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที 300 บาท และอย่าลืมใส่ key code naklas ลดทันทีอีก 100 บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมด เดี๋ยวจะอดลุ้น K5 ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆ ผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K พัดหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละ ลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย
เพราะว่าที่ทำ quest แก้ซาโบอ่ะแล้วกายมัน
โคตรพร้อม
Happy birthday ครับคุณ
กายมันไม่
โอ้ย Happy birthday คุณเอก
แฮทกับซิกเลต
ผมจะเชื่อคุณเอกทุกคำพูดเลยวันนี้ VIP พิเศษสำหรับคุณ
มาพี่ฟุกผมมา
หวาไอ้
นี่พี่จะ
กดเลย
เราโลเนี่ย
ว่าไงน้องช่วย
เสียงแป๊บ
F ขึ้นไปบนซ้ายนะ F ขึ้นไปบนซ้ายน่าสงสัยโคตรคนเดียว
มาเลย
สติ๊กเลยสติ๊กเลยสติ๊กเลยพี่ฟุก
เอ็มหลับโลหลับโลหลับโล
เพราะฉะนั้นผมไม่มีทางเป็น
สูงหน่อย
โอ้ยรีจัง
มีเรื่องจะมาประกาศครับ น้องก้าบอกว่าน้องก้าเป็นโดโด้ครับรอบนี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าใช่โดโด้จริง
พี่ขอลอง
เราลองเช็คได้จริงๆเราลองเช็คได้เลย เช็คได้
ดูปฏิกิริยาก้าดูซะก่อน
เราลองเช็คกันไหมพี่
เอาบทพีเอฟก่อนดีกว่า
นี่ทำเป็นแบบเบี่ยงทำเป็นเบี่ยงแต่จริงๆกับไม่ได้เป็น
เราโหวตพี่เอกดีกว่า
เดี๋ยวโหวตเช็ค
เป็นผู้โชคดีครับยิงเลยยิงเลย
เอาคนในใจเลยเอาคนในใจ
ชอบใครโหวต
ไม่มีใคร skip บ้าง
ผมชอบใครโหวตคนนั้นผมก็ skip
ไอ้ก้าคง skip คนเดียวคือกูบอกให้
ผม skip คนเดียว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
โดโด้โดโด้ต้อง
เดี๋ยวอย่าบอกว่าผมไม่ได้เล่น role ของผมนะ เพราะว่าโดโด้ win เหรอใช่เหรอ
น่าเลยเปล่า
โดโด้ win เลย
ไก่เป็นเป็ด
อย่าบอกนะว่าเทคนิคนี้
กำลังได้ role ที่ผมอยาก
แล้วมันเป็นจริงกูงง
ผมกะว่าผมจะได้แบบปาดปลืดปาดปลืดอ่ะ
นานๆมันคุยเป็นกับเขาบ้างมันจบ
โอ้ยนี่ทำไมรอบนี้พูดจริงวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยน้องชุยพูดจริงเหรอเนี่ย
น้องหลอกอีกแล้ว
เริ่มเกมมาก็บอกว่าพี่เต้พี่เต้ผมอยากทำแบบพี่เมื่อกี้ตบตุ่มให้นะ
เฮ้ย
ไหนมีใคร
ผมจะรับภารกิจจากคุณเอก
กล้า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 ไม่คือพี่
แพตตี้อยู่ไหน
พี่อยากเห็นมีคนโดนหินทับอะ
นี่กูนี่
พี่ฟูมาเร็ว
อยากเห็นนะดิ
มีใครเจอแพท
กายมายืนตรงนี้ก่อนเร็ว
ครับ
พี่กำลังจะบอกว่าพี่จะรอชันสูตรเพราะพี่อยากรู้ว่าถ้าคนที่โดนหินทับอะมันจะชันสูตรเป็นแบบไหนไงแบบเป็นหมองไหนอะ
คือมันจะมีคนหนึ่งที่ไปทำภารกิจหินอะไรนะ
พี่เอกมันไม่เหลือให้ชันสูตรไม่ใช่หรอเห็นเป็นรอยเลือดนี่ก็จริง
รถชน
โอ้ my god
ชัดเจนแล้วว่าเป็ดอยู่ในกลุ่มพวกเรานั่นก็คือ
ไม่ใช่ผมแน่นอน
ไม่ใช่พี่เนี่ย
เซซิกคนที่พูดคนแรก
เมื่อกี้เดินหาใครไม่เจอก็เรียก
ผมอยากจะฆ่าแต่ผมอยากจะไปตามคำสั่งของนายของผมอะ
เขากำลัง
หนูอ่ะบอกตรงนี้เลยว่าหนูเป็นแคนเดียน
โอ้
โอเค
Canadian ใช่ไหมคลิกคลิกที่ปุ่มข้างล่างและเลือกเป็น Canadian
แต่พี่เอฟอาจจะมาฆ่าหนู
ไม่ตอบโดโด
ใช่ใช่
สงสัยกล้า
อ้าว
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยพี่เอกจริงเหรอ
เอาพี่เอก
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเผยโลต่อหน้าพี่
อ๋อ
นะ
โอ้ my god
โอ้นี่มาในตีพูดจริง
จงอยู่
ทีมพูดจริง
ผมจะเป็นเงาให้คุณเอก
ตรงนั้น
ใช่ไหม
เป็นของขวัญวันเกิด
เผย
ให้เขามีอำนาจที่สุด
จงหวาด
อยู่ในกำมือผมจะเป็นรองตีน
นั้นไหมผมอยากโดนยิง
เป็นแขนเป็นขา
กลายเป็นอะไรเดี๋ยวพี่บทให้นะ
ผมเป็นโดโด
ออโล
พี่ฟุกกับเต้โดน
เฮ้ยมุกก้าฮามาก ทุกคนติ๊กถูกไอ้ก้าหน่อยเร็ว
โลออน
โลพี่
โดนใบเหรอ
แอป
คือจิบิโลจิบิโลจิบิโลปะกะ
เต้โดนใบด้วยเหรอ
ไม่เน้นย่าไม่เน้นย่าจิบิโลจิบิโลจิบิโลเดี๋ยวไม่ได้เล่นอีกแล้วเปล่าวะ
เดี๋ยวกล้าเป็นโดโด้
กล้าเป็นโดโด้อีกแล้ว
แพ้กันอีกแล้ว
เฮ้ยน้องชุยนายเป็นโดโด้อีกแล้วเหรอ
ทำจริง
ถ้าใช่จริงๆคือผมไม่เล่นกับมันแล้วนะ
ไม่ได้เหรอสองรอบ
เรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ยมีคนใบผมเมื่อกี้
เยี่ยมมาเรียคุณใบผมด้วย
ตุ๊กตา
เฮ้ย
เอาใครอ่ะ
โดนระเบิดพี่เอกโดนระเบิด
อ้าว
คำสุดท้ายที่พี่เอกบอกตามือระเบิดอยู่กับใครอ่ะแล้วก็เฮ้ยพี่ฟู
พี่เอามาให้ผมแล้ว
ไม่ใช่
พี่เอกผมขอโทษ
ไอ้พวกที่ชอบวิ่งออก
นี่ไงเอฟบวกบอกความจริงมาแล้วเอฟไม่มาทาง
ไม่ใช่คือ
ไม่
พี่เบสอะเอาระเบิดมาให้ผมแล้วเหลือ5 วิแล้วผมไม่รู้จะให้ใครก็เลยให้พี่เอกไปเลย
พี่เอสพี่เป็นคนไม่ดี
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยใครฆ่าเอฟบอกเอฟเป็นหรอ
ประโยคสุดท้าย
เหมือนจะเป็นการฆ่ากัน
เป็นคนไม่ดี
พี่ฟุกเป็นนินจาแล้ว double kill เลย
เบาเจมเบา
พี่เอสน่าจะ ซัดกายแล้วแบบกลายเป็น sheriff อะไรบ้าง
ไม่ใช่มันตายพร้อมกันแบบแปะแบบนี้เลยแบบแปะอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นนินจาหรือไม่อาจจะเป็นคู่รักหรือไม่ก็เป็นนายอำเภอยิงกับไอ้ลูกน้องอะไรอย่างงี้พี่
ใช่ใช่
ซึ่ง
อีเอสกับใคร
เมื่อกี้เป็นพี่เอสกับกายพี่
กับกายเหรอ
ใช่ใช่
คนที่วางระเบิดบ่อยๆได้นะ
แล้ววางใส่พี่คนแรกด้วย
คนนั้นใส่แว่นไหมคนที่มึงสงสัยอะเอฟ
ไม่คนนั้นมันมีหนวด
ไม่จะบอกให้พวกวางระเบิดมันจะ
เริ่มงงแล้ว
คนเดียวกู
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องยืนยันตำแหน่งตัวเองก่อนนะครับเมื่อกี้พวกคุณเอกตายเอฟได้สารภาพมาว่าพี่เบสอะเอาระเบิดให้เอฟแล้วเอฟก็เอาระเบิดให้คุณเอกครับ
ว่าไงเราว่าไงดี
ใช่แต่ใครเป็นคน
ผมว่า เท่าที่ผมรู้มาเลยนะ
แกงกระจมอกว่าไง
สิ่งหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อกัน คือผมจะบอกว่า
ไอ้เหี้ยมึงจะได้พูด
กวนน้องพี่เลยเหรอ
จะใช้เวลาอีกนานไหมครับเนี่ย
ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นไม่ใช่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ว่า
โดโด้
นะหนวด
ผมมั่ว
ไม่เจมเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่เอฟพูดดิพี่เบส
เจมไม่ใช่กูไม่มีน
น้าอยู่กับผมน้าเขาอยู่กับผม
พี่เบส
ไอ้เกมกูไม่เคยเจอมึงแล้วมาบด
กูไม่ได้หมายถึง
อย่ารู้ว่า
เฮ้ยโอ้ทำไมทำนิสัยอย่างนี้เอฟไม่พูดเรา จบกัน
โอ้
ไปซะแล้ว
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเราจะมีใครมาเล่นอีกนะ
พี่เสมมาพี่
มีพี่เสม
พี่ลี่
ทุ่มครับ
พี่เสมพี่ลี่แล้วก็คือพี่นายอาร์มตื่นแล้วเว้ยตอนเนี้ย9:30
จัด
มาดิ
พี่นายอาร์มบอกว่าไหนมาดิเต็มนะพี่บอกว่าเต็มไปแล้วพี่เติมเต็มถัง
ไม่เต็ม
คุยแล้วดูมาอย่างไวเลยเข้าดิสมาแล้ว เดี๋ยวไม่มีเสียงเลยพี่อาร์ม
ครับ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเสียง
อุ้ย
โคตรเดือด
สวัสดีครับ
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 เสียงเข้มด้วย
พี่อาร์มไม่แต่งตัวเหรอคะ
พี่เพิ่งเข้าเกมเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ
มาล้นๆเลย
ครับพี่อาร์ม
เฮ้ย
อรุณสวัสดิ์
คุณอะไรเก่งใจด้วยครับ
ตื่นก็คือเปิดคอมนะ
กูเองก็บอกมาแล้วล้นเลยเมื่อกี้
โอ้คุณอะไรเก่งใจกันด้วยครับผม
ยอมมากกูเมื่อกี้โอ้โห
พี่อาร์ม how old are you today
พี่อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญที่วันนี้เอกอายุ30
เบียร์เป็ดด้วย
ไม่ใช่คนเดียวดิพี่มีสองคนนะพี่
สายเดียวพี่เสม
มาแล้ว
พี่เคยเล่นเกมนี้หรือเปล่า
พี่ไม่เคยเล่นแต่พี่ดูพวกแกเล่นทุกรอบ
เพราะฉะนั้นพี่รู้อยู่แล้วว่าต้องโหวตใคร
ถ้ามาปุ๊บได้เป็นเป็ด
รู้ไต
ได้เป็นเป็ดเลยนี่กูเลิกเล่นละไม่เป็น
อย่าแกล้งพี่อาร์มนะครับ
พี่เอกผมมีอะไรให้พี่ด้วย
อุ้ยได้เป็นโล
คนที่
แรกอะ
สุดยอดเลย อุ้ยแพตตี้แต่งเต็มปุย
หนูอยากหนูอยากโชว์ชุดหนูอยากขออยู่ด้วยแล้วกันวันนี้
โคตรเลิศเลยแพตตี้ชุดนี้โคตรเท่
ตัวเอเรแกนตัว
ตามมาข้างบนขึ้นมาขึ้นตามเจมส์เลยเจมส์จะลองพี่ไปฆ่า เอาแล้วพี่ฟุกเดินไปเนียนๆกันเลย มันต้องมีหนึ่งคนที่ไม่ได้
ไม่พวกเราเป็นไอ้นี่ไง
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เรา
เราก็เป็นห่วงไงเราเป็นห่วง
คนหนึ่งอะ mimic แล้วคนหนึ่งอะพี่ฟุกเป็น
พี่เป็น mimic 2ด้วยดิ ไม่พี่อาจจะเป็น mimic 1ก็ได้เต้อย่าไปพูดอย่างนั้น
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะคืออะไรพี่
ก่อน
หรือว่า
หนูมองไม่ทันน่ะหนูมองไม่ทันน่ะเมื่อกี้
พี่อาร์ม
ไม่มีคนแปลงร่างเป็นเนเต้
ไม่ใช่
หนูมองคนแปลงร่างไม่ทัน
ไม่ใช่ก้าไม่ใช่น้องพี
ผมเห็นนักล่าเดินลงไปก่อนครับ
ผมต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนครับพี่อาร์มก็คือผมเป็น mimic มันสามารถที่จะเดินเข้าเดินออกตรงนั้นได้ครับผมแล้วก็เจมเนี่ยมีเบื้องหลังกับผมในเกมที่แล้วพยายามจะโบยผมในเกมนี้อีกครับ
ใครไปอยู่กับใครมา
เอาเดินขึ้นซ้ายบนไป
ก็ถ้าพี่
เจอใครบ้าง
แย่งโลผมไปนะ
พี่กายดูปาร์ตี้อ่ะ
ใช่ตอนนี้มึงเสียงไม่ปกติเพื่อน
ไม่แต่
ผมสงสัยพี่ฟุกเพราะว่าพี่ฟุกแปลงร่างเป็นโปเต้แล้วก็ฆ่าโปเต้เป็นการหยามศพ
อาจจะโดนยัด
ถ้าเอฟเป็นโดโดถ้าเจมต้องการจะฆ่าพี่พี่ก็ตายเหมือนเดิมอยู่แล้วแหละ
พี่อาร์มสุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ขอให้พี่ได้บ้านอย่างที่พี่สมใจ ขอให้พี่ได้บ้านนะอย่างที่พี่สมใจอยากนะพี่นะ
โอเค
พี่อาร์มเป็นโดโด
Happy birthday
พี่อาร์มบอกเอากูมาฆ่า เอากูมาฆ่าชัด
ๆยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
พี่อาร์มบอกกูไปนอนต่อดีกว่า
เจมมาเคลียร์ด่วนๆเลย
มาเคลียร์ในห้องลับเราดีกว่าพี่
โอ้ชัดเลย
เดี๋ยวห้องลับอีกแล้วเหรอ
เข้ามาเถอะเขารู้กันหมดแล้วพี่ปุ๊
ผมขอยืนตรงนี้นะเพราะว่าผมอาจจะโดน
ไม่เอาจริงคือเขารู้กันหมดว่าเราเป็นอะไรพี่ปุ๊กเราแค่พยายามนัวในที่ประชุมอย่าให้โดนโหวตก็พอ
ก็เหลือคนนี้คนเดียวที่เราไม่ต้องสนใจ ไปกันดีกว่าพวกเรา เจมส์เดี๋ยวพี่ใส่ความเนียนนี่ปาร์ตี้ มี mimic ในเราคนนึงด้วยมี mimic อยู่กับเรา
ใช่
อ๋อ
เรา mimic อ่ะ
แล้ว mimic คือใครรู้ไหมคือแพตตี้เพราะเวลาแพตตี้เป็นอ่ะมันจะคลั่งแพตตี้จะฆ่าทุกคน
เอาเลยไหมหรือพี่จะเอาเลย
พี่ผมแพตตี้ขอโทษพี่ขอโทษนะ
ปาดกันเองเลยปาดกันเอาเลย
ไม่บอกแล้วว่าหนูไม่ได้เป็น mimic หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้เป็น mimic
อะไรวะเนี่ย
บอกแล้วว่าได้ยินเสียงพี่ฟุกจริง
แพ้โคตรเก่งโคตรเนียน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือ4คนที่ยืนด้วยกันที่แดงหมดเลย
แดงหมดเลยพี่
โอ้โหผมเป็น mimic อยู่ในดงแดงนั่นแหละ
ดงแดง แล้วพี่อาร์มโดนเรื่องอะไรอ่ะ
พี่อาร์ม MVP ป่ะ
วันเกิดพี่อาร์มไง
โอเคผมพร้อมที่จะไปเป็นคลิปให้คนอื่นแล้วผมได้แล้ว1คลิป
เกมแรกเท่านั้นแหละพี่อาร์มสบายใจได้เกมต่อไปไม่มี
พี่อาร์มเปลี่ยน
กว่านี้นะโอเค
ไม่ใช่ค่ะเกมต่อไปโดนหนักกว่านี้อ่ะ
อ๋อโอเค
พี่อาร์มเปลี่ยน
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV/ นักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง3 ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน